คืออะไรคะ
บังโบะ
บ้องโบ๊ะคืออะไร
ของเล่นยุค 90ครู
โบ๊ะ
ไหนมันเล่นยังไงเล่นยังไงอธิบายสิ
เขาจะใส่เขาจะใส่กระดาษ เขาจะใส่กระดาษเข้าตรงนี้ครับ แล้วเขาก็จะเอาตรงตรงนี้มาทุบแล้วเขาเขาก็จะยัดเข้าไปอย่างนี้ครู
อ่า อ่า ยัดแล้ว
แล้วพอยัดเสร็จแล้วเขาก็จะยิง
แล้วก็โบ๊ะนี่
โบ๊ะอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โบ๊ะเลย ไหนทำให้ดูหน่อยสิทำให้ดูหน่อยสิ
ไม่ได้โดน
น้องเห็นกล้องไหมน้อง
เอาลงพื้นนะคะ เอาลงพื้น อ่า หากระดาษมาแล้วนะคะ ก็หยอดน้ำลงไปนะคะ
อืมอยาก
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะเกิดเสียงไหม
บางครั้งเสียงมันก็จะไล่เสียง
เหรอ บางครั้งก็จะไร้เสียง ถ้าเป็นสมัยครูเขาจะใช้ลูกว่านะ
ลูกว่าคือลูกอะไร
ลูกว่าลูกแบบเปรี้ยวๆอมหวานน่ะ
อ๋อตอนนั้นหนูเคยเล่นอยู่คุณครู
เหรอ เออ
เคยเล่นยิงใส่หมามันเจอ
เหรอ อ่า ได้แล้วนะคะ
มันไม่ค่อยมีเสียง
ไม่มีเสียง เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ผม
เสร็จแล้ว
กล้าขอเล่นหน่อย
เอาโอเค
กล้าขอเล่นหน่อยถ้ามันติดสองสามอันมันก็